สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สมเด็จพระพันปีหลวงพระราชทานคำขวัญวันแม่แห่งชาติปี 64 เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2564 สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เผยแพร่คำขวัญวันแม่แห่งชาติประจำปี 2564 โดยมีเนื้อหาดังนี้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานคำขวัญวันแม่แห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2564 ความว่ารักเอ่ยรักแม่ลูกทดแทนรักแท้ที่แม่ให้เร่งภาคเพียรทำดีด้วยหัวใจประกาศคุณแม่ไว้ในแผ่นดินท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ